สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Roblox ก็วันนี้จะมาเล่น เออ น่าจะเห็นแล้วนะ ไม่ต้องบอก โอเคเล่นเลยดีกว่า รู้จะเล่นอะไรแล้ว ช่วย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 เอ้ากูจะอุ้มทำไมเนี่ย เอ้า เออขอบคุณขอบคุณ กดที่ปุ่มที่ปุ่มที่ปุ่ม เฮ้ย มาแล้ว เอ้ย อย่ามาอะไรมา เฮ้ย เอ้ย ไม่อยู่ละ ไม่อยู่ละ ไปละ ไปละ อยู่ ใครจะอยู่ อยู่ ผม ผมไม่อยู่ละ ปีน ปีนไปไหนไหม ลองปีนดิ เฮ้ย มันทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ปีนไม่ได้ ตายแล้ว ปีนไม่ได้ เฮ้ย งำแล้ว โอเค ไปห้องนี้ไง ไปห้องนี้มากเลย โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้ว <laughs> เอา เอา วิ่งก่อนละ วิ่ง โอ้โห ค้างคาววิ่งแล้ว โอ้โห ค้างคาววิ่งแล้ว วิ่ง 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 โอ้โห นี่วิ่งเร็วมาก โอ้โห สี่คูณร้อย โอ้โห ผมยังไม่ถึงสี่คูณร้อยเลย โอ้โห กระโดดได้ไหม กระโดดไหม ปักกัวเลย ปักกัว เออ ปักกัว ปักกัว โอ้โห ตกใจ ขออนุญาตนิดหน่อย อ๋อ ขึ้นตรงนี้ได้ โอ้ย มันแหลกจังวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันเลื่อนไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยว มันแหลกอย่างงี้ไง โอ้ย อัปเดตอะไรของมันเนี่ย เออ แหลกจังเนี่ย อ๋อ หาแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้ก็ เออ มีคนไทยไหมเนี่ย เดี๋ยวลองหาดู โอ้ เมื่อกี้มีคนแต่งโจโจ้ด้วย โจโจ้ ใช่ ไม่น่า จึ๊ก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  เพลงไว้ก่อน ลิขสิทธิ์ทางพาเยอะ จึ๊ก จริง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  แต่ไม่ใช่ผีโผล่มานะ ไม่ใช่ผีมานี่แต่วงนะ วงแตกนะ เฮ้ย ชุดพระนี่คุณมาก มีคนไทยไหม มีคนไทยไหมครับ มีคนไทยไหม โอ้มีด้วย ครับเฮ้ยเฮ้ยแตกวงแตกวง <laughs> เฮ้ยไม่โดนไม่ไม่โดนไม่โดน มีครับไม่มีเอาไม่มีมีคนรู้มีบอกคนรู้ไม่มีชุดทับบอกไม่มี แต่ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงมีครับผมครับ ครับผมครับผม ไอ้ไอ้แตกวงแตกวงแตกวง ไปอยู่แล้วไปแล้วโอ้โหอันนี้ก็มาจัง รถเออฟากลัว เออฟากลัวฟากลัวแตกวงแล้วเรียบร้อยวงแตกเรียบร้อย แล้วอันนี้เข้าไหมเออเมื่อกี้มีทางเข้าเอาเข้าไปได้ดีกว่าเดี๋ยวทางเข้าทางไหนเนี่ยเดี๋ยว ทางเข้าทางไหนเนี่ย ทางเข้าทางไหนเอานี้ดีกว่า โอเค มีสี่คูณร้อยก็ใส่สี่คูณร้อย นะ แต่อันนี้มันจะมาไหม อันนี้ใครเอ้ยใครอ๋อ เดี๋ยวขอหาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว ก่อนละไปก่อนละ เฮ้ยเฮ้ยโจโจ้โจโจ้พังประตู โจโจ้ทำประตูโอ้โหโหดเกินโจโจ้เนี่ย แตนแข็งแรงเกิน อันนี้เออช่วยก่อนอ๋อช่วยไม่ได้ โอเคสวัสดี เฮ้ยใครวะเอ้าเอ้าวงแตกอีกแล้วเอ้าเอ้าจ้องจะเล่นผมตลอด เฮ้ยเหมือนที่ฝนใช่ไหม ไม่ใช่ที่ฝนวะ อ้ายอ้ายทำไมต้องต้องทำไมต้องเป็นผมเนี่ย อ้าย อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเอออะไรวะร่วมแล้ว โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะต้องเล่นผมเดียวเลย โอ้ยอย่าเล่นอ้าวโอ้โหเรียบร้อยยังไง โอ้ยขาด้อยเลย <laughs> ชอบชอบผมฟ้าคนนี้มากเลยดูฮาดี โอเค เอาตายเรียบร้อยโอเคมีใครช่วยไหมโอเคยกที่สอง เวลาแล้วยกที่สองเดี๋ยวไม่รอดแต่ก็รอดนะ โจ๊ะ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  โจ๊ะโจ๊ะ นี่ โอเค โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ มามาเต้นท่านี้กันตึงตึงดึงดึงดึงตึงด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 ึงตึงเอ้ยผมจะพูดเหมือนกันนะ สตีฟสตีฟไอ้ไอ้นี่สตีฟก่อนโอ้สตีฟนี่ค่อนข้างเออ ไม่รู้ดิ แต่ดีก่อนกันไม่อยู่ไม่อยู่ละ วงแตกแล้ววงแตกวงแตกที่สองเอ้าเอ้าเอ้าเออต้องทำไมต้องจ้องเล่นผมเนี่ย เร็วเร็วเร็วเออเออผมชมพู ขอบคุณครับเออผมชมพูผมก็ของชมพูนี่ ขาใหญ่ด้วยโอเค มาช่วยกันเร็วเร็วเร็ว อย่ารู้คือว่าไอ้ไอ้บนกำแพงเลเซอร์มันมันมันห่วยเกินไม่ได้เรื่องหรอกมันใช้ได้ชั่วคราว โอเค ได้เวลาแล้ว ไอ้กำแพงสีฟ้าเนี่ยเลเซอร์เลเซอร์เนี่ยมันห่วยมากเลย คือมันไม่ได้ช่วยกันเลยสักอย่าง สงสัยตรงนี้ แต่ขอเต้นก่อนจึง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 เอ๊ะเห็นคุณเฮ ตีมาแล้วโอ้โห วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วโอ้โหวิ่งแล้วครับสุคนนี้คืออะไรไม่รู้ อ๋อคืออุปกรณ์ วัยรุ่นทำอุปกรณ์ ฟังนะ แต่อย่าวิ่งมาทางนี้ เร็วเร็วเร็วก่อนเร็วเอาทำไมหยุดอ่ะ จึงจึงจึงเอาถอยหลังพร้อมกันด้วย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้โอ้โอ้ยเก่ง ไม่ทันหนีไม่ หนีไม่ทันหนีไม่ทัน หนีไม่ทัน โอ้โหโดนโดนโดนไปสี่ สี่ลุมหนึ่งอะ โอ้ยสี่ลุมหนึ่ง มีคนมาช่วยไหม คนนี้กำลังเอวิ่งครับโอ้โหคนนี้กำลังเอวิ่งอยู่ครับเคเคเค เร็วช่วยก่อนเร็ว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  ให้ช่วยก่อนไม่รู้อะไรครับเร็ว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  เอ้ยตัวตัวสีฟ้าเร็วเร็วเร็ว วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนอ้าอ้า นี่ไง วิ่งไม่ทัน เมื่อกี้อัดคลิปอยู่ป่ะ อัดอยู่โอเค อัดอยู่ ห้ามกระโดด โอ้ยกระโดดได้ไงเนี่ยโอ้โหตาย เดี๋ยวเต้นท่าหน่อยจึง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 ไม่ใช่แล้วโอเค โอเค เก้าวิละจะจะรอดไหมหรือจะตายจะรอดไม่รู้นะ จะอยู่หรือจะตายไม่รู้เนี่ย ผีโหดเหลือเกิน โอเค เรียบร้อยโอเคนะ มา เราอยู่ที่เออ เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยนะ อันไหนวะ จึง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 เอ้ามันกลับที่เดิมอะไรวะเนี่ย จึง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  โอเค ฮะได้เวลา challenge super challenge เต้นจึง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 โอ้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 โหมาแล้วโอ้โอ้เดี๋ยวเข้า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 เร็วเร็วเร็วเว้นเว้นไงเว้นเว้นเออเว้นเออ โอเค เราอยู่ห้องไหนไม่รู้เนี่ยหลงหลงหลงตัวเอง ตัวเอง โอเค จุ๊บอ๋อกระโดดไปแล้วไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอทางนี้ใช่ไหม จุ๊บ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  โอ้โหโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ซิ่งก่อนเออ เช ห้องนี้เอ้ยดีเลย กว่าจะเข้ามาได้ตัวนั้นจะเข้ามาได้ก็ยากอยู่ จึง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  โอ้โหมันตามมาตอนไหนเนี่ย ได้เฮ้ยตกใจ อุ้ยตกใจ ตกใจ โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยมีใครมาแถวนี้ไหมเนี่ย ตกใจตกใจ ร้องเสียงหลง อ้าว สมองแบบมาจากไหนเนี่ยสมองแบบมาจากไหนเนี่ย ห้องมันตายเยอะจังเลยเนี่ย จุ๊บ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  มีคนไทย อีก อีกไหม ครับ มีคนไทยอีกไหม โอ้โหแขนหักแล้วเรียบร้อย ทำอะไรวะเนี่ย ชม โอเคเบคอนร่วมไปหนึ่งเหรอ โอเคเดี๋ยวจบ คลิปเลยดีกว่าเนาะหรือจะนี่ก่อนดีนะ ขอจบคลิปเลยดีกว่า ขออนุญาตจบคลิปนะครับวันนี้ก็เราลากันไปด้วยเออขอดูแป๊บนะ คือจบแล้วจบคลิปแล้วแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากจบ